ช้างชื่อพังน้ำทิพย์ ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบปี นี่ครับ ใบ
ใบตรวจสุขภาพ
สูติบัตร น้อยน้อย
พึ่งพึ่ง
เปิดจะเป็นคนเปิดด้านหน้าคอยไว้ เออนี่ เรียไปข้างหน้า
นี่ใบตรวจสุขภาพ
เอาไป
อันนี้ใบ ทะเบียนราษฎร์เขา
อะไรที่ชื่อ
ครับท่านเจ้าของเล่าให้ฟังที่ว่าช้างนี้เป็นมายังไงครับเราเอามาอยู่กับเรา
ตั้งแต่
ตั้งแต่ไหนยังไงครับ
ปีหนึ่งตั้งแต่สร้างในปีหนึ่ง
ตั้งแต่ตั้งแต่ได้ปีหนึ่งแล้ว ปีหนึ่งผมเลี้ยงมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงทุกวันนี้ ครับผม
หนึ่งตั้งแต่หนึ่งขวบนะกำลังได้หนึ่งขวบ
เลี้ยงเริ่มตั้งแต่หนึ่งขวบขึ้นมา
อ่า
อืม
แต่นี่ตั้งแต่มันเดี๋ยวมันสิบปีแล้ว
จนถึงจนถึงอายุสิบปีแล้ว
ครับ
สวัสดีจ้า
จ้าหน่อย
จ้าที่สวย มันตื่นเต้นคนมายืนเฝ้า สวัสดีจ้าที่สวยเด็ก
จ้าหน่อยเร็ว
จ้าหน่อยเสียงด้วย กับเรื่องเก็บเงิน เร็วที่สุด เก็บสตางค์ไม่ชอบ